วันนี้เราอยู่กันที่ธงชัยสวนสมรมนะครับ หมู่สิบบ้านรางว่าตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเฮียจะพามารู้จักกับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีแนวทางการทำการเกษตรที่น่าสนใจ ตามเฮียมาเลยครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี่กำลังวัดต้นสักอยู่ค่ะ
แล้ววัดไปทำไมครับ
ก็คิดว่าเผื่ออนาคตเราจำเป็นต้องเอาไปใช้เป็นหลักประกันกู้เงิน
อ๋อแล้วปลูกไว้กี่ต้นครับเนี่ย
พี่ปลูกหลายอย่างนะพี่ไม่ได้ปลูกสักอย่างเดียว พี่ปลูกอ่าประดู่ยางนามะค่ามะฮอกอุ้ยหลายอย่าง
อ๋อแล้วปลูกไว้ทำไมเยอะแยะ
ก็นอกจากว่าเอาเป็นหลักค้ำประกันพี่ยังมองว่าอาจจะไว้เป็นเงินออมให้ลูกในอนาคตหรือเวลาพี่เกษียณน่ะก็จะเป็นเงินเก็บในวัยเกษียณ
อืม เป็นไม้ยืนต้นทั้งนั้นเลยพอดีวันเนี้ยผมจะมาขอคำแนะนำในการทำเกษตรผสมผสานในพื้นที่ขนาดเล็กอะครับ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบพอจะมีเวลาว่างไหมครับวันนี้
ได้สิ เดี๋ยวงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่วัดตรงนี้ต่อแล้วเดี๋ยวออสไปรอที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวพี่ตามไป
อ่ะได้เลยเดี๋ยวผมไปรอที่บ้านครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ชัยสวัสดีครับ
อ้าวคุณออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อวันนี้ผมจะมาทาบกิ่งสะเดานะครับอ่าตัวนี้จะเป็นการต่อยอดหลังจากการขายดอกของเรานะครับเป็นสะเดาสายพันธุ์พิเศษนะครับ
อ๋อ
ออกดอกปีละ สามถึงสี่ ครั้ง
โอ้โหแล้วทำไมเชือกผูกเยอะแยะมากมายขนาดนี้พี่
อ๋อ ตอนนี้ครับมีออเดอร์ออนไลน์เข้ามานะครับต้นหนึ่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้จองเข้ามาประมาณสามร้อยต้นครับผม
อันนี้อันนี้เราเราใช้วิธีการ ตอนกิ่งเหรอครับ
เราใช้วิธีการทาบนะครับคือทาบแบบกิ่งยาวแล้วก็เสียบยอดแบบกิ่งสั้นนะครับตัวนี้เป็นการต่อยอดเพราะว่าดอกของต้นนี้เราเอาไปส่งสหภาพยุโรปด้วย
ทั้งทาบทั้งตอนเลยเหรอ แล้วต้นนี้นี่ทาบไปกี่ต้นครับเนี่ย
ต้นนี้ที่เราจดบันทึกนะครับก็คือเราจะทาบหนึ่งเดือนแล้วหยุดหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ทำทำสถิติเมื่อปีหกหกได้ประมาณสองร้อย
ทาบไปได้กี่กิ่งอ่ะ
สองร้อยถึงสี่ร้อยต้นแล้วครับ
อ้าวออสพร้อมหรือยังไปกัน
อ่ะ ครับไปเลย แล้วก่อนจะมาเป็นเกษตรกรนี่พี่เจี๊ยบทำอะไรมาก่อนครับ
เมื่อก่อนพี่เป็นนักสังคมสงเคราะห์อยู่ที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็จุดเปลี่ยนก็คือพอพี่มีครอบครัวมีลูก นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนพี่เลยตัดสินใจลาออกกลับมาบ้านมาทำเกษตร
อืมก็ทำงานราชการมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นเรามีการเตรียมตัวอย่างไรฮะก่อนที่เราจะออกมาเพื่อเป็นเกษตรกรเต็มตัว
ระหว่างนั้นพี่รู้แล้วแหละว่าวันหนึ่งพี่จะลาออกพี่ก็เลยวางแผนล่วงหน้าก็ด้วยการไปหาข้อมูลศึกษาหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพี่มองว่าถ้าพี่กลับไปอยู่บ้านนั่นหมายความว่ารายได้ประจำหมดเลยไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปอยู่ที่บ้านทำการเกษตรยังไงให้สามารถเขาเรียกอะไรพึ่งพาตัวเองได้ ค่ะ
แล้ว ของพี่เจี๊ยบมีวิธีการบริหารจัดการพื้นที่ขนาดเล็กยังไงครับ
พี่จะออกแบบแปลงเป็นลักษณะทำเกษตรแบบผสมผสาน
อืม
แล้วก็ กำหนดกรอบของการทำงานก็คือเรียกว่าสามขั้นก็คือขั้นที่หนึ่งอ่ะพี่จะปลูกตั้งแต่เล็กไปใหญ่ก็คือปลูกน้อยๆไว้เรียนรู้ด้วยแล้วก็ใช้ในการลดรายจ่ายในครัวเรือน
อืม
แล้วค่อยมองภาพใหญ่ว่าปลูกเพื่อขาย
อืมเราเน้นกินก่อน
อ่า ใช่เน้นกินเพื่อลดรายจ่ายก่อนแล้วค่อยลดรายจ่ายเหลือเราก็ไปแบ่งคนอื่นอ่าแล้วก็ค่อยมองภาพใหญ่ว่าพอเราอ่าเขาเรียกอะไรมีไว้ไว้กินลดรายจ่ายแล้วเราค่อยไปมองถึงการเพิ่มรายได้ให้ตัวเองก็คือภาพใหญ่ว่าจะไปปลูกอะไรยังไง
อืม ครับ
ค่ะ
อืมนี่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คือใช่ค่ะอันนี้พี่เรียกว่าโต๊ะ bedding ปลูกผัก
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิ
ก็คือ พี่จะเอาไส้เดือน อ่า ไส้เดือนใส่ลงไปในแปลงเลยค่ะอ่าแต่พี่ไม่เอาขี้ไส้เดือนมาใส่นะพี่เอาตัวไส้เดือนใส่ลงไปในแปลงเลย
เอาตัวไส้เดือนใส่ลงไปเลย่
ใช เขาก็จะทำหน้าที่ผลิตปุ๋ยในแปลงให้กับพืชของเรา
ในเนี้ยฮะใส่ในนี้ใช่ไหมไส้เดือนอยู่ในนี้หรือในนี้
ใส่ใช่ค่ะใช่ค่ะใส่ในนี้ค่ะในนี้เป็นแปลงปลูกผักใช่เป็นในเรื่องของลดรายจ่ายในครัวเรือนก็จะเป็นผักที่ต้องใช้ประจำกะเพราโหระพาคะน้ากวางตุ้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ในกระบะนะครับ เป็นของที่เราทำกินในครัวอยู่แล้วเนาะข่องพวกนี้เนาะ
ใช ใช่ก็คือปลูกหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาลอย่างที่เห็นเนี่ย ตัวนี้คือตัวเด็ดของสวนพี่เลย ผักปลัง
อืมเหรอครับ
ใช่อันนี้คือผักปลัง
ผักปังเนาะหน้าตาเป็นอย่างนี้
ผักปลัง
แล้วเรามีวิธีการเลือกยังไงดีครับว่าเราจะเลือกผักอะไรมาปลูกขาย ในอนาคต
เมื่อกี้พี่ก็บอกไปแล้วว่าเนี่ยคือตัวเด็ดของสวนพี่
อือฮึ
อ่าตอนแรกนะคือพี่เป็นคนใต้พี่ไม่รู้จักหรอกว่าเจ้านี้คือผักปลัง
ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ
<laughs> นั่นแหละพี่ไปเจอที่ตลาด
อ๋อครับ
พี่ก็เลยบอกอุ้ยเจ้านี่หน้าตามันน่ากินเนาะเออก็เลยซื้อมาปรุงอาหารดูเฮ้ยมันเข้าท่าอร่อยแฮะ
มันเอาไปทำอะไรยังไงครับอันนี้
อ่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำเมนูอาหารได้ทุกอย่างเลยต้มผัดแกงทอดได้หมดเลย
อืมครับ
เออแล้วเป็นผักที่มีประโยชน์เยอะมากพี่ก็เลยมองถึงเรื่องการทำการตลาดแล้วเพราะว่าพี่จะมองว่าผักที่จะมองเพื่อการตลาดนั่นหมายความว่าต้องปลูกดูแลรักษาง่ายแล้วเก็บเกี่ยวได้นานเออเราเราจะไม่ต้องแบบทำซ้ำเหนื่อยอ่าเก็บเกี่ยวรักษาดูแลเนี่ยคือไม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็เก็บได้นานปลูกทีนึงเก็บได้ปีนึงอาทิตย์นึงเก็บได้สองสามครั้ง
อืม อู้เก็บได้บ่อยจัง
ก็คูณเข้าไปสิเดือนหนึ่งปีหนึ่งเก็บได้กี่ครั้งแล้วมูลค่าก็สูง
นี่เขา ขายกันกิโลเท่าไหร่ครับนี้
เดิมทีเนี่ยพี่ขายอยู่ที่กำละสองบาท
กำหนึ่งอะสองบาท
ซึ่ง ใช่สองบาทถ้าคิดเป็นกิโลก็คือประมาณแปดบาทซึ่งถูกมาก
อืม
อ่าพี่ก็เลยวันหนึ่งพี่มีโอกาส ไป ออกบูธ พี่ก็เลยบอกไปโปรโมทผักปังนู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วเฮ้ยฉันจะพูดยังไงให้คนซื้อเชื่อว่า ผักของฉันมีมาตรฐานจริงๆ
ครับ
อ่าพี่ก็เลยไปขอรับรองมาตรฐาน โดยมาตรฐานแรกที่พี่ได้มาก็คือ
อืม
จี เอ พี อ่าเพราะยังเป็นอินทรีย์ไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอการอ่าเขาเรียกว่าระยะเวลาปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็คือได้
ครับ
จี เอ พี มาก่อนพอเสร็จมาตรฐานตรงนั้นมันจะเข้าไปอยู่ในระบบออนไลน์แล้ว อ่าเจ้าของบริษัทเขาก็ไปเห็น
อืม
พอไปเห็นเสร็จเขาก็เลยติดต่อพี่มา
มีบริษัทอยากได้ผักปลัง เขาก็ไปหาในอินเทอร์เน็ต
ใช่ ใช
พอ่ดีก็มีฐานข้อมูลของเราอยู่ในนั้นเพราะเราได้มาตรฐานแล้วเนาะอ๋อ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเขาก็เลยลงมาที่แปลงก็
เขามาหาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่ามาหาที่แปลงเสร็จเขาก็เห็นตัวอื่นอีกในแปลงของพี่ชะพลูผักกูดมะละกอโน่นนี่นั่นเขาก็ถามว่าเรา
อืม
จะส่งกับเขาไหมอ่าเราก็บอกถ้าเขารับเราก็ส่งเขาก็เลยบอกงั้นให้เราไปทำมาตรฐานสิ่งที่มีเนี่ยทุกตัวให้มีมาตรฐานแล้วก็ไปส่งกับเขาเพราะฉะนั้นของที่สวนของพี่
อืม
ปาพี่จะให้ concept ว่าทำน้อยแต่ได้มากแต่ ผลผลิตต้องมีคุณภาพนะ
ครับ
อ่าก็เลยมาร่วมกับบริษัทวางแผนการผลิตแล้วก็วางแผนการตลาดเพื่อที่จะให้ผลผลิตเรามีเพียงพอป้อนกับการตลาดอ่าแล้วก็มีคุณภาพด้วยการันตี
อืม คราวนี้พอเป็นที่ต้องการปุ๊บเราก็เลยเอาผักปลังมาขยาย
ใช่
ตอนตอนนี้เรามีพื้นที่ในการปลูกผักปลังเยอะไหมครับ
เหมือนที่พี่บอกเลยทำน้อยแต่ได้มากไม่ต้องปลูกเยอะเลยแต่ผลผลิตต้องมีคุณภาพ
อืม
อ่ามันถึงจะได้ราคา
ครับ ตัวโต๊ะผักปลังหรือว่าตัวแปลงเพาะปลูกนี้ตอนนี้อยู่ตรงไหนอะ
อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ
อยู่ข้างหน้าเฮ้ยเดี๋ยวไปดูแปลงผักปลังดีกว่าน่าสนใจ
อ่า ได้เลยค่ะได้เลยค่ะค่ะ
อ่ะ
อ่านั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือแปลงผักปางของพี่ที่บอกว่าใช้พื้นที่น้อยแล้วทำให้ได้รายได้มาก
โอ้ครับ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบตารางวา
ยี่สิบตารางวาเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ได้อยู่ตรงนี้ห้าโต๊ะเนาะ
ใช่ค่ะต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน เก้าพัน บาท ซึ่งพี่จะลดรายจ่ายตรงนี้ด้วยการผสมดินปลูกเองแล้วก็ทำจุลินทรีย์หรือว่าพวกชีวภัณฑ์ตรงเนี้ย
อืม ครับ
ใช้เอง
ตัวนี้ก็คือตัวที่ว่าเราไปขอมาตรฐานมา
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ส่งบริษัท
ใช่ผักปังตัวนี้พี่วางแผนไว้ก็คือใช้ในเรื่องของเป็นค่าใช้จ่ายของลูกในเรื่องของค่าอาหารการกินค่าเทอมค่ารถอะไรตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเด็กจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมตรงนี้ในเรื่องของการช่วยดูแลรักษาแปลงถอนหญ้า
แค่ตรงนี้ได้ค่าเทอมเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
เพียงพอ
แต่เราทำไม่เยอะนะ
ใช่ก็พี่บอกในตอนแรกไงว่าทำน้อยให้ได้มาก
พื้นที่ตรงนี้นี่เดือนเดือนหนึ่งนี่ตัดไปสักกี่รอบครับ
อ่าถ้าคิดเอางี้ดีกว่าไล่ตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสามรอบ เพราะผักปังใช้เวลาประมาณสองสามวันตัดได้หนึ่งครั้ง
อืม บริษัทเขาก็รับไม่อั้นเลย
ใช่ ตอนนี้ก็เลยมีปัญหาว่าพี่ต้องหาเครือข่ายแล้วแหละ ให้เขามาช่วยทำแล้วก็ไปกับเรา
อืม
จับมือเดินไปด้วยกัน เขาได้เราก็ได้
อืม ครับ แล้วไอ้เม็ดดำๆตรงนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้จบแค่นี้นะ พี่ทำในเรื่องของการขายเมล็ดพันธุ์ด้วย
อืม
เมล็ดพันธุ์ที่เห็นนะคะ นี่สามารถไปต่อยอดขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยกิโลละ ห้าพัน บาทนะคะ
กิโลละห้าพันเม็ดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ กิโลละ ห้าพัน บาท
โอ้แล้วมีเยอะขนาดไหนครับเนี่ย
ก็ได้
ต้นหนึ่งอะ
เยอะนะคะเนี่ยที่เห็นตามนี้เลยค่ะ
เราก็เก็บขายเอาเนาะ
เราก็เก็บขายกิโลละ ห้าพัน บาท
ก็คือผักเราก็ขาย แล้ว
เมล็ดเราก็ขายใช่ค่ะ
ขายเม็ดด้วย
ต้นพันธุ์เราก็ขาย
ขายต้นพันธุ์ด้วย
ใช่ เป็นการต่อยอดค่ะ
อืม
อ่า
ก็เป็นการสร้างรายได้ดีเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผักปลังชนิดเดียว
ใช่
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วมีการดูแลรักษาหรือว่ารดน้ำยังไงครับผักปลังนี่
ผักบางแปลงนี้นะคะ พี่ไม่ต้องยุ่งเรื่องน้ำเลย เพราะพี่ใช้ระบบ ไอ โอ ที มาต่อยอดใช้ก็แค่กดโทรศัพท์
อืม ครับ กดโทรศัพท์
จึ้ง
เปิดเลย
รดน้ำเดี๋ยวเราต้องหลบแล้วค่ะ นี่
อ๋อกดแล้วเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อกดปุ๊บ เปิดเลย
น้ำก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้เราตั้งเวลาไว้ไหมครับเนี่ย
เราตั้งเวลาค่ะ วันนี้พี่กดให้น้องออสดูเฉยๆว่ากดแล้วมันมาแต่ปกติพี่ไม่ต้องกดนะคะโทรศัพท์เขาจะเซตไว้แล้วเรียบร้อยถึงเวลาเขาก็จะรดใช่ค่ะ
อ๋อ อ่ะ อ๋อเราตั้งเวลาไว้เนาะ วันละกี่ครั้งครับที่เราลดเงี้ยฮะ
อ่าวันละครั้งค่ะ
วันละครั้งเอง
พอเลยค่ะ ไม่ลดไม่ต้องลดเยอะด้วย
อืม อันนี้พอเราพอเราก็กดปิด
อันนี้ใช่ค่ะ ถ้าพอเราก็กดปิดเลย
แต่ว่าเราตั้งเวลาไว้แล้ว
แต่ว่าปกติที่เขาเซตของเขาทุกวันคือตั้งเวลาไว้แล้ว
โอเคโอ้แจ๋วเลยแปลงนี้
ค่ะ
พี่เจี๊ยบครับ แล้วถ้าผมสนใจอยากทำเกษตรผสมผสาน แต่ว่าผมมีพื้นที่นิดเดียวอ่ะ ผมจะต้องวางแผนในการบริหารจัดการพื้นที่ยังไงครับ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ให้พี่ธงชัยเอาผังโมเดลมาให้ดูจะได้ง่ายขึ้นนะ
อ๋อ เนี่ยครับ
อ่านะคะ ที่สวนของเรานะคะ เราจะออกแบบแปลงไว้แล้วนะคะ ก็คือทำเป็นผังโมเดลเลยนะคะ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะคะ คือแปลงครึ่งไร่นะคะ ซึ่งเราไม่ได้แบบว่าทำแล้วสำเร็จมาเลยทีเดียวนะคะ พี่ก็มีความผิดพลาดเหมือนกัน เรียนถูกเรียนผิดมาก็เยอะ อย่างเช่นก็ไปเรียนรู้กับมอเกษตรนะคะ เรียนรู้กศนนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นครูชาตรีตวนสีแก้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกับโครงการครึ่งไร่คลายจนของธกสนี่แหละค่ะ แล้วพี่ก็เอามาต่อยอดแปลงนะคะ
อืมครับ
ก็จะกลายเป็นแปลงโมเดลแปลงครึ่งไร่ ซึ่งสร้างรายได้ปีหนึ่งประมาณเกือบ สามแสน บาทเลยนะคะ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็สามารถเปิดให้คนเข้ามาศึกษาดูงานได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ อ่า พี่ก็จะมีทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้ามาศึกษาดูงาน ส่วนหนึ่งที่สวน ส่วนหนึ่งเขาก็เชิญพี่ออกไปเป็นวิทยากรข้างนอก เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการชีวิตหรือแปลงของตัวเองด้วยแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การทำแปลงครึ่งไร่คลายจนแบบนี้ค่ะ
ครับอ๋อแสดงว่าถ้าผมพื้นที่ไม่เยอะนะฮะแต่ว่าถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้พอสมควรเลยนะ
ค่ะ ใช่ เขาก็สามารถเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ได้ บางคนไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก็มาจับมือด้วยกันกับพี่กับสวนสมรม แล้วก็ไปขายด้วยกันก็ได้ แต่มีเงื่อนไขข้อแม้ว่า ผลผลิตของเขาจะต้องมีคุณภาพ พี่ไม่ได้เน้นว่าเขาต้องทำเยอะ ทำน้อยก็ได้
อืม
แต่มันจะสร้างมูลค่าได้มากเพราะของมีคุณภาพค่ะ
อืม เราเน้นทำน้อยให้ได้มาก
ถูกต้องค่ะ
แล้วสำหรับรายได้อะครับพี่เจี๊ยบมีการบริหารจัดการหรือว่าแบ่งสัดส่วนของตัวรายได้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรครับ
พี่จะแบ่งสรรปันส่วนของรายได้นะคะ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือสามส่วนเนี่ยพี่จะเก็บไว้ใช้ในการบริหารจัดการในครัวเรือนนะคะ อีกส่วนหนึ่งพี่จะเอาไว้ออมตอนเกษียณ
อืม
ด้วยวิธีการอาจจะซื้อเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิต หรือว่าจะเก็บเป็นเงินออมไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัวอย่างของผลผลิตที่จะเตรียมส่งให้ลูกค้ากัน
ครับ
ค่ะ
โอเคไหนไปดูซิอ๋อนี่แหละครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือสะเดาที่พี่พาไปดูอะค่ะที่พี่ชัยเขาทำใช่ค่ะแพ็คอย่างนี้ก็คือเนี่ยต้นละสองร้อยห้าสิบจะใส่ลัง
เมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะอ๋อ ต้นละใส่รังนี้นะ
ใช่
มันก็ยึดเอาไว้เนาะ
ใช่ แล้วก็ส่งออนไลน์
อืม
ส่งไปรษณีย์อันนี้ของลูกค้า
อันนี้อันนี้เยอะหน่อยอันนี้เดียว
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ในภาพรวมก็คือลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าที่ติดต่อเรามาทางออนไลน์
สั่งทางไหนทางเพจใช่ไหมครับ
ทางเพจทาง YouTube
เพจทาง YouTube ด้วยทางโทรศัพท์ด้วยเงี้ยนะ
ใช่ ใช่
แล้วอันเนี้ยแหละครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างมะละกอที่เราจะส่งออกต่างประเทศ
อืมอันนี้ส่งให้บริษัท
ใช่
อ๋อ
เป็นมาตัวอย่างมะละกอให้ดู
โอ เค สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะพี่ทั้งสองคนนะครับพี่ชัยกับพี่เจี๊ยบที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่ขนาดเล็กกับผมนะฮะก็วันนี้ได้ประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้เกี่ยวกับผักผักปลังนะฮะแล้วก็ผมสนใจตัวต้นสะเดากับผักกูดด้วยก็จะได้เอาไปปรับใช้กับที่สวนที่บ้านนะฮะหรือว่าใครมีพื้นที่ที่อยากทำการเพาะปลูกก็เอาไปทดลองกันได้นะต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้มีโอกาสจะได้มารบกวนกันบ่อยๆนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมทุกท่านบ๊ายบายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ